ก่อนหน้านี้เราก็รับทราบนะว่าวัคซีนสปุตนิกวีของรัสเซียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวัคซีนทั่วโลกที่มีประสิทธิภาพและไทยเราเองเนี่ยก็กำลังเจรจานะคะจะขอสั่งซื้อสปุตนิกวีมาเหมือนกันแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่นะคะแต่ล่าสุดค่ะแหมรัสเซียประกาศศักดาเหลือเกินนะคะเหมือนจะมาทวงคืนความเป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีมากๆเข็มเดียวเอาอยู่ค่ะเขาเผยวัคซีนตัวใหม่ออกมานะคะชื่อว่า Sputnik Light เออ Sputnik Light นี้นะคะเขาบอกว่ามีประสิทธิภาพมากถึงการฉีดวัคซีนเนี่ยฉีดแค่เข็มเดียวก็เอาอยู่แล้วที่สำคัญเลยราคาถูกมากๆราคาเนี่ยไม่ถึงสิบดอลลาร์เปรียบเป็นเงินไทยคือประมาณสามร้อยบาทค่ะคุณหนึ่งเข็มโอ้ มีประสิทธิภาพป้องกันโควิดได้ถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมันก็จะต่างจากสปุตนิกวีก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าต้องฉีดสองเข็มเหมือนกับวัคซีนชนิดอื่นๆนี่แหละค่ะโอ้ตัวนี้น่าสนใจมากๆคือถ้าทำได้จริงแล้วเราซื้อมาแค่เขาเรียกว่าอะไรฉีดแค่เข็มเดียวอ่ะเออมันก็จะสามารถป้องกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศได้เร็วขึ้นแล้วก็ไม่เปลืองงบประมาณด้วยเนาะเพราะว่าฉีดเข็มเดียวพออย่างเงี้ย ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเจ้า Sputnik Light นะคะอยู่ระหว่างการทดลองกับคนในระยะที่สามอยู่ก็คาดว่าจะมีการประกาศผลการทดลองเนี่ยภายในเดือนนี้เดี๋ยวเราคงจะได้รับทราบคำยืนยันข่าวดีกันนะคะว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยเป็นยังไงเออนะ
กักตัวไม่กักใจ สู้โควิดไปด้วยกัน